ที่บอกคนที่จะเป็นโรคแก่ได้ก็คือจะเริ่ม ตั้งแต่อายุ 50
จริงๆไม่ใช่ครับจริงๆแล้วมันคือตั้งแต่20กว่าละแต่เราไม่รู้ตัวไง
ใช่ไหม อายุของคนที่มีอัตราเร่ง 1.1 จะสั้นลงเหลือ 274 วันใน 1 ปี
1 ปีของเราไม่เท่ากัน คนที่ไม่ออกกำลังกายเลยเทียบเท่ากับสูบบุหรี่เพราะฉะนั้นเราต้องกลับมาใช้ชีวิตในแบบที่ควรจะเป็นเช่นนอนเป็นเวลาหรือว่าแล้วแต่จะใส่อะไรเติมเข้าไปวิตามินหรือใดๆก็ตามที่สามารถที่จะทำให้กระบวนการความแก่มันถอยหลังกลับ
แต่ตัวเสริมอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากตอนนี้ก็คือตัว NAD
NAD เนี่ยในต่างประเทศก็ถือว่าเป็น Fountain of the Young แปลว่าเป็นน้ำพุแห่งความเยาว์วัย NAD เนี่ยมีผลกับ ชีวิตของเรากับเซลล์ของเราทุกเซลล์